สวัสดีค่ะ มาพบกับอาจารย์ตาลนะคะ หรืออาจารย์การวีวิโรจน์วรรณ วรรณปิยรัตน์นะคะ เป็นอาจารย์ประจำคณะวิทยาการจัดการหลักสูตรอุตสาหกรรมบริการและการท่องเที่ยวของมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ วันนี้เราใส่เสื้อโลโก้มหาลัยมาด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการปูเตียงกันนะคะ ซึ่งการปูเตียงในแบบของเราเนี่ยเราก็ได้แบบมาตรฐานของโรงแรมระดับ 5 ดาว และก็มาตรฐานของโรงแรมระดับอาเซียนมาเหมือนกันนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ 2 แบบในปัจจุบันที่เขาใช้ปูกันสำหรับโรงแรมทั่วๆไปนั่นเองนะคะ แบบที่ 1 เป็นแบบ standard แบบนี้นะคะ แบบที่ 2 จะเป็นแบบ duvet นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันว่ากระบวนการหรือวิธีการการปูเตียงทั้ง 2 แบบนี้ปูอย่างไรบ้าง ต่อไปนะคะจะเป็นการปูเตียงแบบมาตรฐานหรือที่เรารู้จักกันว่า standard นั่นเองนะคะ ซึ่งจะใช้ผ้าทั้งหมด 3 ผืน ในการปูจะเป็นผ้าสีขาว 3 ผืน แล้วก็จะมีผ้าห่ม 1 ผืน แล้วก็จะมีปลอกหมอน 2 ใบนะคะค่ะ อันนี้เป็นการปูผ้าผืนแรกนะคะ ก่อนอื่นเราต้องดูที่ตะเข็บของผ้าก่อนนะคะ ผืนแรกเราจะใช้วิธีการคว่ำตะเข็บ และสิ่งที่สำคัญนะคะของผ้าในการปูผ้าปูที่นอนเนี่ยมันจะมีโลโก้อยู่ เราจะต้องให้โลโก้ของเราเนี่ยติดไว้ที่ปลายเตียง อยู่ที่ปลายเตียงเสมอ เพราะว่าถ้าเกิดมาอยู่ด้านหัวบนเนี่ย บางทีเนี่ย เวลาที่เราเก็บผ้าหรือผ้าเป็นรอย หรือบางทีลูกค้าดึงนอนแบบดิ้นจัดอะไรอย่างเงี้ย มันจะอาจจะไปบาดหน้าเขาได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราจะปูผืนแรกยังไง เราใช้วิธีการยืนด้านข้างนะคะ เราก็โปรยผ้าไปนะคะ วิธีการโปรยผ้าของเราเนี่ย เราจะต้องดูจุดกึ่งกลางของผ้าที่เป็นรอยรีดนะคะ ดึง นะคะ เราก็ดึงให้ตึงวิธีการดึงของเราง่ายๆเลยเราใช้มือลูบไปแบบนี้ ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นผ้าผืนยาว เป็นผ้าผืนใหญ่มากที่เราสามารถเก็บทั้งหัวเตียงและปลายเตียงได้ เราก็เก็บทั้งหัวและปลายเตียง แต่ถ้าเกิดเป็นผ้าที่มันไม่ยาวมาก เราก็จะต้องเก็บที่หัวเตียง เพราะผืนแรกเนี้ยจะเป็นผืนที่ลูกค้าสัมผัสกับเตียงนอนนั่นเองนะคะ อันนี้ขออนุญาตเลื่อนเตียงออกไปนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าขั้นตอนถัดไปจะเป็นการเก็บหัวเตียงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเก็บหัวเตียงนะคะ ซึ่งเรามาดูกันว่าเราจะเก็บยังไงนะคะ เพื่อให้เรียบและเนียนนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องเก็บตรงหัวเตียงแบบนี้ก่อน เอามือสอดไปนะคะ อย่าใช้เล็บเนาะ เพราะไม่งั้นนิ้วมันจะซ้นหรือเล็บจะซ้นได้ ทีนี้เวลาที่เราเก็บหัวเตียงเนี่ย เราก็ต้องเก็บทำมุม 90 องศา เราจะเอาผ้าผืนนี้เก็บไว้ที่ปลายเตียงก่อน เพื่อความสวยงาม แบบนี้นะคะ เราเก็บแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาผ้ามาแบบนี้ มันก็จะทำมุม 90 องศาแบบนี้นั่นเอง แล้วเราก็เก็บแบบนี้ มันก็จะสวยงามนะคะ ซึ่งเราจะเก็บแบบนี้ด้วยกันทั้งหมด 4 มุมด้วยกัน ทีนี้เมื่อกี้เราเก็บหัวเตียงแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ผ้าเรายาวไม่พอ เทคนิคเวลาที่เราเก็บผ้าง่ายๆเลยนะคะ เราก็ใช้วิธีการกระตุกผ้าข้างล่าง ที่ปลายเตียงนะคะ แล้วก็ยกเตียงขึ้น แล้วก็เอามือสอดแบบนี้ แล้วเราก็เก็บแบบนี้เลย เห็นไหมคะว่าเราไม่ต้องเดินหลายๆรอบ อันนี้มันก็คือเทคนิคอย่างหนึ่งที่เป็นเทคนิคเฉพาะของคุณแม่บ้านของแต่ละโรงแรมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นผ้าผืนที่2 เมื่อกี้ผืนแรกเราคว่ำตะเข็บถูกไหมคะ ทีนี้ผืนที่2เราต้องหงายตะเข็บนะคะ ทีนี้ผืนที่2เนี่ยเรานะคะจะให้มันอยู่เสมอกับหัวเตียง เพื่อรอผืนที่เป็นผ้าห่มนั่นเองนะคะ เราก็ดูเหมือนเดิมจุดกึ่งกลางเตียงนะคะ ให้อยู่จุดกึ่งกลางเตียง แล้วก็ให้เสมอกับเตียงค่ะ อันนี้คือเสร็จผืนที่2นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นผืนผ้าห่ม ทีนี้ผ้าห่มของเราเนี่ยเป็นผ้าห่มโบตันนะคะ เป็นผ้าห่มสีน้ำตาล ดังนั้นเนี่ยมันจะมีลายยี่ห้ออยู่ เราต้องเอาลายยี่ห้อของเราเนี่ยไว้ที่ปลายเตียงเสมอนั่นเองนะคะ ทีนี้พอผืนเนี้ยค่ะ เราก็ จะปูห่างจากผืนที่2 1 คืบนะคะ หรือ1ฝ่ามือของเราประมาณนี้นะคะ ให้อยู่จุดกึ่งกลางเตียงเหมือนกัน เนี่ยค่ะ เราจะเห็นความแตกต่างนะคะ ระหว่างผืนที่2นะคะ กับผ้าห่ม อันนี้คือปูผ้าห่มเสร็จแล้วค่ะ ผืนที่3นะคะ ผืนนี้จะอยู่บนผ้าห่ม ทีนี้บางโรงแรมหรือตามรีสอร์ทเนี่ย บางทีเขาประหยัดผ้า เขาจะไม่ปูผืนที่3 เขาจะปูแค่ผ้าห่มจบเลย แต่ถ้าเป็นโรงแรมระดับ5ดาวขึ้นไปหรือ4ดาวขึ้นไปเนี่ย เขาก็จะทำไมคะ เอาผ้าสีขาวมาปูข้างบน เพื่อความสวยงาม เพื่อความสะอาด ป้องกันการสกปรกด้วย นั่นเองนะคะ ซึ่งผืนที่3เนี่ย เราต้องคว่ำตะเข็บนั่นเอง เหมือนเดิมนะคะ เราก็เอาโลโก้ไว้ที่ปลายเตียง ทีนี้ผืนที่3ทำยังไงคะ เราก็มายืนที่หัวเตียงดูที่จุดกึ่งกลางเตียงนั่นเองนะคะ ผืนที่3เราต้องให้เท่ากับผ้าห่ม หรือปิดผ้าห่มมานิดนึงนั่นเองนะคะ เรียบร้อยค่ะผืนที่3หลังจากที่เราปูผ้าผืนที่3เรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมาเก็บเตียงให้เรียบร้อยนะคะเราก็จะเอาผ้าผืนที่2เนี่ยค่ะพับ นะคะ ให้เท่ากับผ้าห่ม เพื่อเก็บ ผ้าลงมาครั้งหนึ่งนะคะ เราก็ต้องพับไปอีกรอบหนึ่ง เป็นครั้งที่2แบบนี้นะคะอันนี้คือการเก็บเตียงนะคะ เก็บผ้าที่เราปูไปทั้ง3ผืนรวมทั้งผ้าห่มด้วยค่ะ ต่อไปนะคะจะเรียกว่าเป็นการเบิ้ลเตียงการเบิ้ลเตียงหมายถึงการเว้นจังหวะนะคะหรือเว้นช่องว่างสำหรับเวลาที่ลูกค้าเนี่ยสอดตัวเข้าไปนอนทำให้ไม่ต้องดึงผ้าที่แรงเราสามารถสอดตัวเข้าไปได้เลยนะคะวิธีการทำนะคะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะเมื่อกี้เรามีผ้าทั้งหมด3ผืนถูกไหมคะก็จะมีผ้าผืนที่2ที่เราปูแล้วก็จะมีผ้าห่มแล้วก็ผืนสุดท้ายที่อยู่ข้างบนสุดนี้เราก็เอามือสอดเข้าไปนะคะ ให้มือของเราเนี่ยอยู่ที่ขอบเตียงแล้วเราก็ยกขึ้นมานะคะ1ฝ่ามือนะคะเดี๋ยวเราดูนะคะว่าวิธีการเบิ้ลทำอย่างไรนะคะ วิธีการเบิ้ลนะคะเราเอามือของเรานะคะให้อยู่ที่ขอบเตียงแล้วเราก็ยกขึ้นแล้วเราก็พับลงมาแบบนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวลองดูนะคะ นี่ค่ะอันนี้คือวิธีการเบิ้ลเตียงที่ถูกต้องเวลาที่ลูกค้าเขาสอดตัวเข้าไปสังเกตเห็นว่ามันจะมีช่องว่างตรงนี้ลูกค้าทำไมคะ มันจะมีช่องว่างที่ลูกค้าสามารถสอดเท้าเข้าไปได้ต่อไปนะคะเมื่อเราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราพับหัวเตียงแล้วเราเบิ้ลเตียงแล้วทีนี้เราก็มาเก็บเตียงนะคะเพื่อให้สวยงามแล้วก็พร้อมที่จะ ขายให้กับลูกค้าต่อไปนั่นเองนะคะเราก็ใช้วิธีเราใช้ฝ่ามือนะคะเราอย่าไปใช้ตรงสันนิ้วนะคะเพราะจะทำให้นิ้วเราซนได้นั่นเองนะคะเราก็ยก แม่บ้านอาชีพแม่บ้านต้องแรงดีนะคะ เราเก็บที่ปลายเตียงก่อน นะคะทีนี้มันจะมีสเกิร์ตอย่าเก็บมันไปด้วยนะคะ <laughs> ทีนี้พอเราเก็บที่ปลายเตียงแล้วเรียบแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็จะเก็บตรงนี้ค่ะเหมือนกับที่เราเก็บหัวเตียงเมื่อกี้นี้ทำมุม90องศาเลยนั่นเองนะคะวิธีการเก็บผ้ามันยาวเราก็เก็บที่ ตรงนี้ก่อนเก็บที่ปลายเตียงก่อนแล้วก็เว้นตรงนี้เอาไว้ นะคะ แบบนี้แล้วเราก็ใช้สันมือของเรา แบบนี้เข้าไปก็จะเป็นมุมแบบ90องศา ซึ่งเราก็จะเก็บ ตรงนี้ค่ะทั้งสองด้านเลย เก็บเหมือนกันเลย เนี่ยค่ะเพื่อความสวยงามของเราหลังจากที่เราเก็บจากปลายเตียงแล้วใช่ไหมคะเราก็มาเก็บด้านข้างเตียงแต่สำหรับแม่บ้านบางคนนะคะเขาอาจจะถนัดเก็บทางด้านหัวเตียงก่อนก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับความถนัดนั่นเองแต่สิ่งที่สำคัญของการปูเตียงทำยังไงให้ผ้าเรียบมากที่สุดอย่างในสมัยก่อนคุณแม่บ้านหรือคุณพ่อบ้านเนี่ยหรือ supervisor เนี่ยเวลาที่เขามาเดินตรวจห้องเขาเอาเหรียญบาทหรือเหรียญ5โยนนะคะถ้าเกิดมันกระเด้งได้แสดงว่าคุณปูเตียงได้ตึงมากเลยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะวิธีการเก็บด้านข้าง นะคะทีนี้สิ่งที่สำคัญเวลาที่เราเก็บด้านข้างเนี่ยเราก็จะต้องมีเทคนิคนิดนึงทีนี้มันมี skirt เราอย่าดึง skirt ไปด้วยนะคะเราก็เอามือลูบมัน นะคะนิดนึงแล้วเราก็เก็บวิธีที่เราเก็บเนี่ยเราใช้วิธีการดึงแล้วก็จิกนิดนึงแอบจิกนิดนึงนะคะแต่อย่าจิกให้ผ้าขาดเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำไมคะค่อยๆเก็บเตียงนะคะเหน็บไปเรื่อยๆ ค่ะพอเราเก็บเตียงเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็ดูความเรียบร้อยเอามือลูบนิดนึงนะคะแล้วเราก็เดินไปอยู่ที่ปลายเตียงของเราเพื่อที่เราจะต้องทำไมคะเลื่อนหัวเตียงนะคะเลื่อนเตียงให้ชิดกับหัวเตียงพร้อมที่จะวางหมอนในลำดับถัดไปนั่นเองค่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการใส่ปลอกหมอนนะคะของที่นี่เราจะใช้หมอน2ใบแต่เราสาธิตให้ดูก่อนว่าวิธีการใส่ปลอกหมอนทำยังไงบ้างนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นหมอนเนาะนะคะถ้าเป็นหมอนใบเล็กเราก็พับครึ่งได้นะคะเราก็สามารถยัดใส่ได้นั่นเอง เพื่อให้ง่ายนะคะ ทีนี้เวลาที่เราใส่ปลอกหมอนไปแล้วนะคะมันจะมีลิ้นตรงนี้ค่ะเราต้องดึงลิ้นออกมาเพื่อปิดหมอนด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราใส่หมอนเสร็จนะคะก็เป็นวิธีในการวางหมอนของเรานะคะเราก็ใส่ปลอกหมอนเสร็จเรียบร้อยเวลาที่เราวางหมอนเนี่ยเราจะต้องเอาลิ้นมันหันเข้าด้านในห้องเสมอนะคะเราก็จับมุม นะคะเพื่อตั้งให้สวยงาม นะคะ เราก็จัด ให้สวยนิดนึงนะคะอันนี้คือการปูเตียงแบบ standard พร้อมบริการให้กับลูกค้าแล้วค่ะ